Sport Wagon ตัวแรงนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน เรียกว่าเพชรยอดมงกุฎของคนที่เป็น car guy หรือว่าเป็นคนรักรถอ่ะ คือเท่าที่ยังรู้จักมานะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยแอบให้ดูที่จอดอยู่ข้างหลังนะคะ คนที่ได้ครอบครองหรือว่าใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เป็น car enthusiast หรือว่าเป็นคนรักรถ peak peak ทั้งนั้นเลยนะ แล้วคนที่ใช้รถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่า บางคนเนี่ยก็อาจจะ convert มาจากสาย M นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ใช้ตัว C ที่เป็น สี่สิบสาม เอ็ม จี นะคะ คือเป็นคนที่ชอบรถแรงๆ มีความรู้เรื่องรถเยอะ และแน่นอนมีความรักในรถอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นด้วยการหยิบกุญแจนะ มาเปิดปิดรถให้ทุกคนดูก่อนนะว่า ถ้าคุณได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ กุญแจอยู่ที่ไหนเอ่ย อยากจะโชว์ฟังก์ชันนะที่ ไม่ต้องเข้าตัวรถนะ ก็ก็แบบว่าละลายใจไปละสำหรับแฟนคลับของค่าย Audi นะคะอ่ะเรามาเปิดปิดรถโชว์กันก่อนนะทุกคน นะคะ อ่ะ มามากันที่ข้างหน้าก่อนนะคะ RS4 นะคะ Avant คันนี้นะคะ เขามาในดีไซน์รูปทรงนะคะที่เป็นรถวากอน ซึ่งต้องบอกว่าในรูปทรงวากอนเนี่ยณปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเป็นทรงที่มาแรงมากๆเนาะหลังจากที่ปี สองพันยี่สิบ บวกมาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของ เอส ยู วี นะถูกต้องไหมหลายคนเนี่ยนะคะมาสนใจในรูปทรง เอส ยู วี นะคะอันเนื่องมาจากความสะดวกนะอันเนื่องมาจากความสบายใส่ของได้เยอะต่างๆนะคะ แต่ปีนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นยุคทองของรถทรงวากอนจริงๆ เพราะว่านอกจากจะมีพื้นที่ใส่ของมากมายคล้ายๆกับ เอส ยู วี แล้วเนี่ยนะคะเขายังเป็นความ niche ที่ไม่เหมือนใครนะคะ โดยเฉพาะอย่างแบรนด์ Audi เองเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็น understated luxury คือความหรูหราแบบไม่ต้องตะโกนให้ใครรู้อะเราไม่ต้องไปไหนแล้วแบบตะโกนดัง เราอยู่ของเราเงียบๆ แต่ทุกคนนะต้องเหลียวมองนะคะสำหรับ RS สี่ นะคะ Avant ของเรานะคะ หล่อโดดเด่นมากๆจริงๆนะคะ ด้วยตัว ชุดแต่ง RS รอบคัน จะเห็นเลยว่าสำหรับตัว RS สี่ ของเราเนี่ยจะไม่มีโครเมียมให้คุณดูเห็นเลยทั้งคันนะคะ ทุกส่วนนะคะที่เป็น trim ภายนอกเนี่ยจะเป็นสีดำ High Gloss Black ทั้งหมด ซึ่งมันหล่อมากเลยค่ะ ดูคุณดูดาวโลโก้สีห่วงนะ กับหน้ากระจังลาย honeycomb แปะไปด้วยโลโก้ RS โฟร์ ที่อยู่ด้านหน้ากระจัง ตัดขอบสีแดงเล็กน้อย คืออันเนี้ยคือคำจำกัดความของความว่าหล่อแบบ understate โดยแท้ true นะคะ รวมถึงนี่เลยดูคิ้วด้านล่างนะคะ สีดำตัดกับไฟตัดหมอกสองฝั่ง ไฟหน้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Matrix แอล อี ดี ก็คือท็อปสุดแล้วแหละที่ Audi จะมีให้กับคุณได้นะคะ จะเห็นว่ามันมีการไล่เส้นนะคะแบบ sequential ด้วย รวมถึงในตัวโคมของไฟหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโคมสีดำ โอ้โห หล่อมาก ชอบไอ้ feeling ต่อแถวของตัวไฟ sequential ตัวนี้มากนะคะ มากันที่ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กลายสี่ก้านลายห้าก้านนะคะ สี two-tone ตัว caliper brake นะคะ สีแดงตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว อาร์ เอส แล้วแน่นอนค่ะ ถามว่า สี่ร้อยห้าสิบ ม้ากับ หกร้อย นิวตันเมตร เบรกต้องใหญ่แค่ไหน ก็ต้องใหญ่แบบนี้แหละค่ะ รวมทั้งจานเบรกขนาดใหญ่แบบเจาะรูนะคะ รับกันพอดีกับ performance ของตัวเครื่องยนต์นั่นเอง ดูด้านข้างค่ะ silhouette สุดหล่อของความเป็นทรงวากอนนะ ใครที่แบบดูแล้วใจไม่ละลายนี่นะ บอกเลยว่าอาจจะยังไม่ถึงวัยนะคะ เพราะใครที่พอ coming of age เนี่ย เหมือนเน้งแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยทำไมรถทรงวากอนเนี่ย มันช่างมีเสน่ห์อะทำไมมัน มันไม่เหมือนใคร อารมณ์มันไม่เหมือนเราขับซีดานนะ สมัยเราเป็นวัยรุ่นเนาะ เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องขับรถ coupe สินะคะสองประตู coupe นี่คือเท่สุดนะ แต่คุณต้องลอง coming of age เท่าเน้งก่อนนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่า เฮ้ยทำไมรถทรงวากอนเนี่ยมันใช่แบบสุดๆไปเลยนะคะ คือด้วยรูปทรงของเขาที่ดูแบบ understate อะอย่างที่บอกเนาะคอนเซปต์ของ Audi คือมันไม่ต้องตะโกนแต่ทุกคนหันมามองเองอะแบบนั้นนะคะ ไฟท้ายรมดำนะคะ เส้นสายด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะมาแบบ sequential เหมือนกันนี่ โอ้โห บิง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 เลยนะคะ diffuser นะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นสีดำ matte ปลายท่อเงาสองฝั่งนะคะ เป็น อาร์ เอส exhaust นะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ มือจับสีดำโลโก้ อาร์ เอส สีดำนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีกับตัว rack หลังคาที่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้จริงเลย ใครที่ชอบอารมณ์ camping glamping นะคะ in trend ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้ตัวหลัก rack หลังคาตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นเรามองด้านบนนะคะ ก็จะเห็นช่องหลังคาแก้ว panoramic roof นะคะ ก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เข้ากันมากๆกับความเป็นสีนะคะของสีเทาตัวนี้นั่นเอง โอเค คราวนี้นะ เดี๋ยวเชิญกลับมาข้างนี้นิดนึงนะคะ แอดมินค่ะ แอดมินต้องการ support นะคะ ช่วยดูที่แชทนิดนึงนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะเราจะเข้าออกรถกันแบบสวยๆ แน่นอนนะคะ ตัวนี้ Comfort Access มีครบ เมื่อเราเปิดรถเข้ามาชอบที่สุดเลยอ่ะนะคะ ไฟส่องพื้นโลโก้ อาร์ เอส แล้วไม่ได้ส่องเป็นโลโก้อย่างเดียวเหมือน Benz เหมือน บี เอ็ม นะ มันมีไฟสีแดงที่เป็นส่วนหนึ่งของตัว ซี ไอ ของ อาร์ เอส ด้วยทุกคน ทุกคนเห็นไฟสีแดงเหมือนยังไหมเฮ้ยมันฟินมากอะแค่เราเปิดมาแล้วแบบ ได้แบบนี้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะ คือถ้าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวรุ่นที่เป็นตัวถังคล้ายกัน แต่ว่าไม่ใช่ตัว performance car เหมือนคันนี้เนาะ คือคันนี้เป็น อาร์ เอส ถ้าเกิดเทียบกับตัวธรรมดาเนี่ยก็คือเป็นตัว เอ สี่ Avant นะคะ เอ สี่ Avant ก็จะเป็นรูปทรงวากอนเหมือนกันนะคะ ราคาออกห้างก็ สาม ล้านกว่าแล้วนะตัวเอง แต่ไม่ได้เป็น performance car เหมือนคันนี้เนาะ ภายในของตัว อาร์ เอส สี่ เนี่ยก็จะ หรูหรากว่ามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันเลยนะคะ เพราะว่าตัว อาร์ เอส สี่ เนี่ยก็จะใช้วัสดุนะคะที่เป็นหนัง Nappa นะคะ จะเห็นว่าเป็นหนัง Nappa แบบไม่มี grain นะมองไปแล้วเนียนละเอียดมาก แล้วก็ผสมกับหนัง Alcantara ด้วยนะคะ ซึ่งตัวหนัง Nappa นี้โห stitching เป็นลาย honeycomb ทุกคน อย่างที่หลายคนที่เป็นเอ่อ Audi lover นะคะก็จะทราบกันว่าตัวเส้นสายหรือ pattern ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi เนี่ยก็คือลาย honeycomb นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้ากระจังหรือว่าเป็นที่ตัวเบาะนะคะ ก็เข้ากันมากๆนะหลายคนอาจจะทราบนะคะ fact เล็กๆ น้อยๆ ตัวนี้ว่า Audi เนี่ยเขาเลือกใช้ลาย honeycomb เพราะว่าจริงๆแล้ว pattern หกเหลี่ยมซ้อนกันของรังผึ้งเนี่ยเป็น pattern ที่ทำให้เกิดความแข็งแรงมากที่สุดที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นลาย honeycomb เนี่ยมันสื่อถึงความแข็งแกร่งที่มาจากภายในนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะขอสตาร์ทเครื่องกันสักนิดนึงนะคะว่า หก สูบ วี หก สามพัน ซีซีเนี่ยมันจะให้แรงนะคะ เสียงนะคะได้ประมาณไหนเนาะด้วยความที่เราไลฟ์สดกันอยู่ในโชว์รูมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็คงไม่ได้มาขับนะให้ทุกคนชมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ โชว์กันเฉพาะนะคะรถที่จอดอยู่นะคะอ่ะมาถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเปิดขอแสง studio light ธรรมชาติก่อนเนาะ Panoramic Roof นะคะ บานใหญ่ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ คุณสามารถใช้คันนี้เนี่ยแบบ กดปุ๊บนะคะ พุ่งนะคะ มี Launch Control สะใจนะคะ แต่ใช้เป็น Everyday Car ไปเที่ยวหัวหินพัทยาได้จริงๆ ชมนกชมไม้ หรือใครเข้าเมืองนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกก็สามารถชมวิวเม็ดฝนบนหลังคาได้แบบฟินๆนะคะ เป็น Everyday Car ได้อย่างแท้ทรูเลย ภายในหรูหรามากๆนะคะ ตัว trim นะคะ ข้างในก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ อ่าลองจับดูนะคะ เป็น feeling ของ Audi นะคะอ่าหน้าจอนะคะสองจอสวยๆ ใหม่ๆที่คุณเห็นนี้แน่นอนค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ หมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัว <coughs> หน้าจอนะคะก็จะมี สอง จอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ Audi เอ็ม เอ็ม ไอ นะคะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆนะคะ จอ Touch นะก็สามารถที่จะเลือกสัมผัสใช้งานได้ตามท้องเรื่องเลยทีเดียวค่ะอ่านะคะ Navi อะไรต่างๆนะคะ ก็ใช้ได้ตามความสะดวกสบายที่คุณต้องการนะคะเอ่อวันนี้เราก็อาจจะไม่ลงในเรื่องของ interface กันมากนะ เพราะว่าต้องบอกว่า RS สี่ Avant คันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้รีวิวมากมายเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าง option ในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยนะคะก็อยู่ใน Top of the Line ของ Audi อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นตัว Head Up Display นะคะ หลังคาแก้วเป็นต้นนะคะ Ambient Light เป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็จะมีมาให้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะอ่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าที่น้องใหม่กริกขนาดนี้เนี่ย เพราะแตะถนนมาแค่ หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น มือเดียวกับความประหยัดไปถึง สอง ล้านบาทนะคะ สภาพเนี่ยแทบจะเหมือนจอดอยู่บนโชว์รูม แต่ save เงินในกระเป๋าไปได้ถึง สอง ล้าน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แล้วอย่างที่บอกไปนะว่ารถคันนี้ซื้อคันนึงเนี่ยนะเหมือนได้หลายคันนะ เหมือนกับได้รถ performance car ที่คุณขับแล้วมันฟินอ่ะ แล้วยังได้รถที่เป็นทรงวากอนใช้ได้กับครอบครัวหรือใช้แบบไม่ต้อง plan นะคะ อีกคันหนึ่งด้วยหลายคนที่เป็น car enthusiast ที่นิ้งบอกนะคะ คือเป็นคนรักรถอ่ะ จริงๆในงบนี้เขาอาจจะดูเป็น M หรือเขาอาจจะดูเป็นตัว เอ็ม จี นะคะ ซีรีส์สักคันหนึ่งนะ แต่ใช้คันนี้แล้วรับรองว่าฟินมากๆนะคะอ่ะมาเรามาดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์กันอีกสักนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก นะคะ หก สูบ สามพัน ซีซี นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรนะ ที่ทำหนึ่งถึงร้อยได้ภายใน สี่ วินาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า performance level นี้นี่มันคือลง track กันแล้วนะทุกคน มันคือรถสำหรับลง track จริงๆ ที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ฟังก์ชันที่แบบสนับสนุน feeling ของการลง track ของเรา คือเชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้ซื้อไปลง track อะเนาะ แต่ว่าสนับสนุน feeling ของการลง track นะ อย่างเช่นตัว launch control นะคะ ก็มีมาให้นะคะ ก็จะเป็นการล็อกรอบเครื่องไว้ที่รอบสูงตอนที่ปล่อยตัวนะ ทำให้เวลาที่เราออกตัวเนี่ยมันไม่ต้องรอรอบไต่ๆขึ้นมานั่นเองนะคะ หรือว่าหลายคนจะขอ request ในเรื่องของเสียงนะคะ เสียงท่อนะ อาร์ เอส exhaust pipe นะคะว่าเสียงเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมานะคะ โชว์ความดุกันสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวนะต้องฝากไมค์ไปด้วยไหมตัวเอง ต้องฝากไมค์ไปปะไม่งั้นเสียงเนี่ย อุ้ยมันก็จะอยู่กับพี่นะ ได้ไหมเข้ากล้องไหมไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวนะ เสียงก็เสียงก็เข้าไม่ได้ ไม่งั้นบ้านดำจะแบนไลฟ์เขาห้ามมีเสียงท่อ เออ ขอโทษค่ะ ลืม เขาแบนเราไปยังนะ คุณพิมพ์รุ้งบอกว่ารถสวยมาก คุณเต้ยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ โอเค อ่ะ ถ้างั้นเราจะหยุดการเบิ้ลท่อแต่เพียงเท่านี้นะ ไม่งั้นไลฟ์เราจะดับนะคะ ไปก่อนนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเบาะหลังกันบ้างนะคะว่า โอ้โห เดี๋ยวนะคุณ มาซูมพวงมาลัย Alcantara ของตัว อาร์ เอส ให้แฟนคลับที่บ้านดูสักนิดนึงนะคะ โลโก้ อาร์ เอส ค่ะ ประดับอย่างเนียบๆอยู่บนนะคะ พวงมาลัย อาร์ เอส Steering Wheel ที่หุ้มด้วย Alcantara ตัดด้วย Stitching สีแดงนะ ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ขอติด Hashtag นะคะ What else do you need in life นะ ถ้าคุณได้จับพวงมาลัยนี้ค่ะ สุดยอดนะคะ คนขายขายทำไมเนี่ย โอ้ย น่าใช้เวอร์เวอร์นะคะ ข้างหลังนะคะ เข้ามาดูกันดีกว่า ค่ะ นั่งหลังนะก็ได้ stitching ลาย honeycomb เหมือนกันนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงค่ะ พนักพิงสีแดง belt ของเรานะคะ ตัดด้วยขอบแดงนะคะ พื้นที่ leg room head room สบายสบายสไตล์ wagon พื้นที่ใส่ของนะคะ สบายสไตล์ wagon เช่นเดียวกันนะคะ มาดูพื้นที่ใส่ของกันค่ะ เรียกได้ว่าสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวทะเล แบบเหยียบให้เหยียบแบบว่า max speed นะคะ จัดเต็มจัดเต็ม สี่ร้อยห้าสิบ ม้าได้ ในขณะเดียวกันนะคะ car seat ใส่ได้ car seat ใส่ได้ จักรยานก็ใส่ได้ค่ะ สบายมาก ๆ นะคะ โอ้โห scuff plate สวย เงาแวบเลยอะใหม่กริกจริง ๆ นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สวยๆค่ะ มากับสียอดนิยม Nardo Grey นะ หรือสีเทาแลมโบที่ทุกคนเรียกกันเป็นชื่อเล่นของสีนี้ เรียกได้ว่าเป็นสีที่ฮิตและนิยมที่สุดของ Audi ในยุคปัจจุบันนี้เลยก็คือสี Nardo Grey นี้เองค่ะ โอ้โห ราคาดีมากอะ ดีจนไม่อยากจะเชื่อ ทำไมถึงดีขนาดนี้นะคะ หมื่นหกพัน กิโลอะ คือแบบว่าเหมือนเพิ่งพ้น run-in มาหยกๆนะคะ สี่สามเก้า แล้ว โอ้โห ยังมีวารันตีศูนย์ Audi ถึงปี สองพันยี่สิบแปด อีก ก็คือคุณซื้อไปเนี่ย สาม ปีไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการซ่อมบำรุง ฟินอย่างเดียวใช้อย่างเดียวไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมนั่นเองค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ